So, V, you think this kid can kill Urizen?
One can only hope.
เอาละครับผมมากราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมกลับมาอยู่ช่อง
But for now,
O-ZI-RIST เช่นเคยนะครับตอนนี้เรากลับอยู่ที่
we have a more
game Devil May Cry ภาค
pressing engagement.
ห้า นะครับผมเข้าสู่กันที่ part ที่ สี่ กันแล้วครับ มาเริ่มต้นมาเราก็เจอวีอะไรทางหินเมื่อกี้นะถล่มปิดเลยโทษทีทีไม่ได้กล่าวเปิดตัวเมื่อกี้เมื่อลอยไปหน่อยอ๋อมีการเปลี่ยนผู้เล่นครับเราจะเล่นเป็น V ในรอบนี้โอเคถัดไปเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะมันเสียเวลาวีมีปรับแต่งด้วยเหรอ ปรับแต่งแล้ววะวี นายมีอะไรจะปรับแต่งวะ อ๋อ แค่ซื้อ แค่ซื้อพวก อ๋อ พวก skill ไม่มีวีไม่มี skill เลยนะ งั้นก็ไม่ต้องปรับแต่งใช่ป่ะ งั้นก็ไปได้เลย แล้วก็ไปเริ่มภารกิจกันเลยครับผม ไป let's go
We've a minor errand before we reach Urizen.
อุ้ย วีแม่งเอาเรื่องมาเฮ้ย เสือ เสือบอกอะไรเราอ่ะ อ๋อ มีปีศาจ
Oh, genius says be careful.
โอ้ชิริยะกล่าว ว่าจงเตรียมพร้อมใครนะเชอรี่
Yeah, no shit, Shirley.
ใช่ไหม
You are fragile at the moment.
วีข้า หมายถึงตอนนี้เจ้าอ่อนแอ
Wouldn't take much to wipe you out in a sticky situation.
มากตอนนี้เจ้าตายได้ง่ายๆเลยนะ
I'm just saying that running away is okay.
แม่ง ดูถูก
It's always okay to run away if you're not up for it.
ไอ้
He who desires but act not breeds pestilence.
ไอ้ลูกเจี๊ยบ มันดูถูก วี ใช้เพียงลมปากอุ้ยที่ สมุดมันมีเขียนว่าวีด้วย
So it is written.
สมุดของมันเองเหรอ
Okay, Shakespeare, just remember this. You and I like to exist, so get rid of those demons quick, because killing them ain't my stick. I got your back, 'cause dying is whack.
เฮ้ย แต่วีมันก็มีเสือนะ อะไรอะโจมตีเหรอ หลังจากที่เรียกชาโดว์ออกมากดนี่สั่งให้มันโจมตีในระยะประชิด
Leave the ones around you to the big bad demon.
อ๋อนี่ไง
Pin him to the wall.
อะไร เมื่อใกล้ศัตรูเราสามารถ อะไรอ๋อเราสามารถกดไอ้เมาส์สามกับศัตรูที่กำลังจะตายได้เหรอ
Gotta land the final blow, V.
นี่ไง
You know we can't kill demons.
ไอ้ยะเอาตัวนี้ต่อ ชาโดว์จัดการมัน
Pin him to the wall.
เดี๋ยวข้าปิดงานเอง ชาโดว์
Return it to the underworld.
นี่ เฮ้ย มันเล่นไป วีก็ไม่ธรรมดา อะไรอะเออเราก็สามารถกดคลิกขวาเพื่อเรียกไอตัวกิฟฟอนออกมา สามารถโจมตีระยะไกลได้ ให้กิฟฟอนโจมตีระยะไกลเหรอ
Gouge.
กิฟฟอนไปดิ
All day?
Pin him to the wall. The end is now.
นี่ใครบอกว่าวีกูไม่เก่ง ไม่เก่งก็บ้าแล้ว อะไร กดชิปขึ้นที่ไปทางซ้ายหรือขวาแล้วกด spacebar ใช้ Shadow เพื่อหลบการโจมตี อ่าทำให้เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นและกว้างขึ้นด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง
At your pleasure.
ไปไปชิฟฟ่อน ชาโด
Pierce through.
เดี๋ยวพี่ปิดงานเองไอ้หนู โอ้โห สรุปวีกูมีหน้าที่แค่แทงปิดงานเหรอ เรื่องการโจมตีเป็นหน้าที่ของไอ้ลูกเจี๊ยบกับเสือดำของเราอ๋อนี่ไงมันจะเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วครับโคตรเท่วีโคตรเท่ใช่เลยนะเนี่ยอ๋อแล้วถ้าเราจะให้วีตีแล้วกดคิ้วกลางครับนี่มันจะทุบมันจะทุบเองเลยคลิกเมาส์สามเรียกเมาส์สามเมาส์กลางก็แหละเออง่ายเฮ้ยเอาชิฟฟ่อนมาบินได้ด้วยเหรอเติมเลือดเติมเลือดถึงแม้เลือดกูจะไม่ลดก็เถอะอุ้ยไอตัวนี้เป็นตัวระบนฟ้างั้นคงต้องเป็นหน้าที่ของชิฟฟ่อนแล้วสิหรือว่าชาโดก็ตีได้วะอ่ะแต่ชาโดกูมาแล้วมึงชิฟฟ่อนเอาก่อนเลยชิฟฟ่อนเอ่อกดชิปแล้วเมาส์สามมันจะคว้างไปหาเป้าหมายอ๋อนี่ไง
At your fall to hell. Into nothingness.
โคตรเท่โอ้โหวีไปไปมานี่มึงนี่จะเท่กว่าเนโรอีกนะวีเพื่อนเฮ้ยแต่ผมชอบ detail ตอนวิ่งนะสังเกตเห็นผมมันปะผมมันแบบว่าจะลู่ลมด้วยนะมันจะลู่ลมด้วยแล้วจะว่าเบรกฟึบไปไหมผมมันจะสยายออก
Descend it is.
นี่กูมาชม detail อะไรเนี่ย
Rise.
นี่เป็นไงปล่อยให้ชิฟฟ่อนกับชาโดว์กูเป็นคนจัดการนั่นอะไรอ่ะมันทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยแปลงร่างเป็นไอ้หนุ่มผมขาวพร้อมกับยิงอุกกาบาตลงมาเหรอนี่คืออะไรอ่ะอ๋อการทิ้งระเบิดมันเป็นการทิ้งระเบิดจะสร้างความเสียหายกับศัตรูจะเป็นการเติม Devil Trigger Gauge อันนี้คือ Devil Trigger Gauge นะเมื่อ Devil Trigger Gauge ของคุณคือ เลเวล สาม หรือมากกว่าคุณสามารถเรียก Nightmare ออกมาด้วยการกดตัว F มันจะโจมตีศัตรูจนกว่าเกจจะหมดอ๋อมันคือ ulti ครับ
It's your turn.
นี่ มั่วแล้วมึงคนนี้บอกเลยว่ามั่วแล้วมึง อ๋อนี่ไงต้องให้ศัตรูมันขึ้นสีม่วงอะครับ
Gouge him. Pierce
แล้ววีมันจะเป็นคนปิดงาน
Gouge him. Turn him to the underworld. Pin him to the wall.
โอ้โห ได้แรงระดับซาเวจเลยละวี ไปประมาณนี้ว่าวีนี่จะเก็บ แรงง่ายกว่าเยอะเลยนะ ไปไหนทางนี้เหรอ นี่ไงแถมกด spacebar ย้ำอีกครั้งมันจะเป็นการจับอีกาด้วย เอาแหละ สัตว์คุณสัตว์อสูรของคุณจะหยุดเคลื่อนไหว หากพวกมันได้รับความเสียหายมากเกินไปดูเกจของพวกมันที่มุมซ้าย บนของหน้าจอดีๆหรอ เลือดพวกมันอยู่เท่าไหร่อ๋อโอเคโอเค อ๋อนี่ไงมันจะมีเลือดอยู่เห็นไหมเลือดของไอตัว อะไรนะ ไอ ไอลูกเจี๊ยบกับไอเสือเราอะผมลืมชื่อมันนะแม่งเพิ่งเล่นมาเมื่อกี้กูลืมละ
This bridge looks unstable.
แล้วคอยดูเลือด มันดีๆด้วยครับ <laughs> ลากไข่ฟอสลากไข่ฟอสพังเลย อ่าวีที่ผ่ายมึง นี่ กระโดดมาให้ไอ้ลูกเจี๊ยบมันจับเราเกาะเราจับเราบินขึ้นไป อันนี้อะไรพลึกเวท โอเค แล้วเราให้มันแบบว่าเราจับมันตลอดเลยไม่ได้เหรอวะ บอกมันจะได้แค่ชั่วคราวครับ
I will not allow him to gain any more power.
เฮ้ยไอ้นี่คืออะไรไอไอตัวนั้นนี่ไอตัวอะไรอะ ไอตัวที่มันกินรากอะ เก็บไว้ก่อนปะ อาจจะได้ใช้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย อย่านะถ้าชีวิตจะคิดมาแย่มกับวี อะไรชิ้นส่วนผลิตสีม่วง เอ่อรวบรวมพลังปีศาจคริสตัลเพื่อช่วยเพิ่มความยาวให้กับ Devil Trigger อ๋อโอเค คริสตัลสีม่วงจะเพิ่มความยาวให้หลอดไอ Devil Trigger ครับ แล้วนี่คืออะไรอะ ผลึกสีขาวเหรอ เวทมนต์สีขาวเกิดจากการตกผลึกของวิญญาณปีศาจเกี่ยวกับสิ่งที่ช่วยฟื้นฟูพลังของ Devil Trigger อ๋อโอเคอันนี้มันจะ reset พลังของ Devil Trigger เลยเหรอ ใช่ไหม reset หรือว่าฟื้นฟู ไม่ค่อยเข้าใจความหมายมันสักเท่าไหร่ ผมจะเอาเนี่ย เออ นี่ไง โดดมาตีได้เว้ย มันกูแหละ ไปทางนี้ป่ะ ไปมั่วนะตอนนี้ ผมเริ่มไปแบบคนแบบไม่รู้ทางละ วิ่งแบบหลงทิศ หลงทิศ นาน แล้วก็จะมีอะไรมาต้อนรับเรามักเสมอ เอ่อ กด Q หรือคลิกซ้าย กด Q คลิกขวา เป็นการใช้เกจ Devil Trigger หนึ่งหลอดเพื่อให้ Shadow หรือ Griffon โจมตีศัตรูโดยอัตโนมัติในช่วงเวลาหนึ่ง กดใช้อีกครั้งเพื่อเพิ่มเวลาในการใช้แต่จะเสียเกจ Devil Trigger เพิ่ม อ๋อโอเค ก็เหมือนว่าสั่งมันสู้อัตโนมัติป่ะ เอ่อ ไป
Prepare.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Pin him to the wall.
มึงต้องมาช่วยกูละ เอาทีตัวทีตัวร้อนใจเย็นใจเย็นช็อตมันช็อตมันนั่นแหละสวย เดี๋ยวพี่ปิดงานเองไอ้น้อง
Pardon me.
ไปเอามันไปเอามัน
Pierce through him.
เอาติดเสา มาพี่ปิดงานเอง กด E ค้างเหรอ เติมเกจ Devil Trigger ในขณะที่กำลังต่อสู้
To see a world in a grain of sand and that ring.
อ๋อนี่ไง
You ready?
กูเรียกมาแล้ว กูเรียกอสูรกูมาแล้วมึงโดนละ
Pin him to the wall. Pierce through him. Pin him to the wall. Turn him to the underworld.
อุ้ยเอสสามตัวเอสสามตัวแล้วโจมตีไปหยุดหยุดหยุด
Pardon me.
อีจบด้วยเอสสามตัวเป็นไง เรียกเขาว่า Triple S กูว่า V กูว่า V เนี่ยเก็บง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวไม่ได้เหรอ
Human blood is the source of his strength.
ว่า V เนี่ยเก็บอันนี้มันง่ายมากเลยนะ เก็บ tier เก็บ tier rank ง่ายมากเลยลูกสีฟ้าเพิ่มหลอดเลือดผมจำได้
I must cut off his supply. I need
เห็นไหมมันแพ็กต้อนรับอีกอะชาร์จ ชาร์จเลือดชาร์จก่อนเลย
What an eyesore.
นี่
Pin him to the wall.
ไปไปโจมตีไปอย่าได้หยุดยั้ง พี่คอยหลบเองน้องโจมตีมันไปเลย โจมตีไปต่อเนื่องอย่าได้หยุดยั้งอย่าได้หยุดยั้งอย่าได้หยุดมือ
Gouge him. Pierce through.
อ๋อนี่ไงมันจะถ้าเลือดหลอดทั้งหมดมันจะหยุดโจมตีไปพักหนึ่งเพื่อฟื้นฟู
Turn him to the underworld.
อุ้ยวีได้ ที เอส ตลอดเลยนะ ทำเป็นเล่นไป นี่ก็ตบผลึก สรุปวีกูมาฟาร์มผลึกให้เนโรโดยเฉพาะเลย เพราะวีมันไม่ได้ใช้ครับ ผลึกอะ นี่ไงใช้นี้จริงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย็นๆไม่ต้องรีบไปไม่ต้องรีบไป เห็นไหมมีแพ็คต้อนรับอีกเยอะ
Gouge him.
แล้วทางนี้มีอะไรอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆมันถึงให้เรามา นี่ไง เก็บ Devil Trigger เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวใกล้กัน
Enjoy a taste of despair. Die.
เอานี้กันเอานี้กันเอานี้กัน
Die. Reap what you sow. Gouge him. Pardon me. I have to keep going.
มา จงมาอีกครั้งหนึ่ง
Gouge him. Reap what you sow. Pin him to the wall. Rest in peace.
นี่ กระชาก ไม่โคตรเท่อะวีอะ เดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าตรงนี้จะเหมือนทางไปซะมากกว่าว่ะและทางก่อนหน้านี้คืออะไรอะ ขอแวะดูก่อนนะ นี่กด E ค้างมันจะชาร์จ Devil Trigger ครับ
The angel that presided o'er my birth said, little creature formed of joy and mirth, go love without the help of anything on earth.
มันจะอ่าน หนังสือ จะลองดูดิ
To see a world in a grain of sand and a heaven in a wild flower, hold infinity in the palm of your hand and eternity in an hour.
ไม่เห็นขึ้นเลย หลอกกูเนี่ย มันต้องหลอกกูแน่ๆรู้เลย เนี่ยใช้ตัวอ่อนนี้ให้มันกัดไอ้รากไฮฟอสครับ ภาพมันอาจจะดูสิบแปดบวกนิดนึงแต่ก็อย่าอย่าไปคิดอะไรเยอะครับ มันเป็นมันเป็นหนอนครับมันเป็นหนอนหนอนกัดกินพืชเฉยๆครับอย่าไปคิดอะไรเยอะนะ อันนี้ไม่ได้ว่าต้องต้องมีนี่ก่อนตัวอ่อนก่อน อ๋อผมต้องไปเอาตัวอ่อนอีกตัวมาทางโน้นโอเค ตรงนี้แหละคือทางไป เข้าใจก็ได้เข้าใจก็ได้ กูวิ่งไปวิ่งมาใหม่นะทำไมกูไม่ลองตั้งแต่แรก นะ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน วีวิ่งเร็วหน่อยเพื่อน อาจจะยากเกินไปแล้ว ตบแม่งทิ้งให้หมด อืมตบทิ้งให้หมดเห็นอะไรกูตบหมด เอ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้พลาดไม่ได้เลยของดี Red Orb ตอนนี้ของดีของดีครับ ยิ่งมี Red Orb เยอะเท่าไหร่มันยิ่งไปเพิ่ม skill ให้กับเนโร่ เอ้ยตัวอะไรอ่ะ เอาละถึงเวลาคิวบวกกับ mini boss ละ นิกฮอตเหรอนิกฮอกนิดฮอกเหรอ
Ugh, Nidhogg. I never liked this guy.
นิดฮอก ข้าไม่ชอบหน้ามันเลย เจ้าหนอนแมลงข้ารู้จักเจ้างั้นเหรอ
Dumb as a box of rocks.
มันก็แค่เย ลลี่นุ่มนิ่มอย่าไปสนใจ
Let's not even mess with this guy, V.
มันเลยวีเสียเวลา
He can't even leave the Qliphoth anyway.
เปล่า
Just a Qliphoth parasite.
อ๋ออันนี้เป็นเหมือนตัวคอยปกป้องไคฟอสเหรอ
Uh-oh. I think he heard me. And he's angry!
<laughs> มันเรียกว่าเยลลี่นุ่มๆอ่ะ
Not in this lifetime.
เอาไว้ชาติหน้า นะ
As the air to a bird,
ดัง ผืนฟ้า
or the sea to a fish,
และวิหกผืนฟ้าแห่งวิหก
so is contempt
ดวงตาเจ้ามืดบอดเหมือนกับกบในกะลา
to the contemptible.
วีเข้ามาพร้อมกรอนเสมอเลยนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอ เอาก็เอาวะ คือหน้าที่วีแม่งคือมีหน้าที่แค่หลบหลบการโจมตีครับ
If the fool would persist in his folly, he would become wise.
นี่ไง
Pride.
พังมันทีละหัว อันนี้หลบไม่ทันอันนี้ หลบไม่ทัน
Meaning, don't try to think too much, shithead! <laughs>
กดพร้อมกันได้ไหมกดแบบรัวๆนี่ไงกดพร้อมกันได้นี่ว่ะ อ่าต่อไปก็คิวมึงแล้วมา นี่กูมีของแถมให้ด้วย
All high and mighty, strike them down, me.
กูกดนิ้วหนีกันตอนนี้
Even the big fat piggy knows you got a kid for brains.
Reap what you sow.
โอ้ยหลบไม่ทันหลบไม่ทันหลบไม่ทัน
Pierce through.
เป็นการช็อตแบบสายฟ้า แบบสายฟ้าผ่าเลย
Reap what you
กูไม่รู้ไปโจมตีแบบกูหลบก่อน เฮ้ยหลบไปโจมตีแล้ว เดี๋ยวเคลียร์นวมกันเคลียร์นวมกันครับนวมมันเกะกะมากเลย นี่วีมันพิจิตงานโดยเฉพาะ ต่อไปก็ตามมึงละเยลลี่ กูนิ้วจะหงิกแล้วมึงรีบตายดิเลย
what you sow.
นี่ไงกระโดดมาจิ้ม
The cut worm forgives the plow. What do you say?
เอาเอสไปเลยสองตัวกับไอเยลลี่ ไอเจ้าปีศาจเยลลี่ แล้วลากไครฟอสก็พังไปอีกหนึ่งต้นครับ ต้นไม้ไครฟอสเริ่มพังไปอีกต้นละ อ่าเออฮะ อะไรอีกกันนั่นน่ะ
Okay, um, alright, that's not good at all.
มันไม่เข้าท่าเลย แล้ว ใช่กูเห็นด้วย
That's not good.
กูเห็นด้วยกับไอ้ลูกเจี๊ยบ นะมันไม่เข้าท่า
What, what, hey, wait, where, where are you going?
แล้วตอนนี้
Are you running away? That,
<laughs> ตัวไหนที่หนีกัน เหรอ
that's not a good sign.
ไม่เฟี้ยวเลยนะ
I'm afraid that
ฉันคิดว่าแค่ไอ้ ตัวนั้นนะ
that's a little bit more than I can take on right now.
มัน เกินมือฉันไป แต่ตอนนี้ไปหน่อยนะ เออ กูก็เห็นด้วยแหละ เมื่ <laughs> อกี้เดินชิวเลยมึงตอนนี้ต้องวิ่งแล้วแหละ เรียบร้อย แล้ววีกูก็ตกลงไปในขุมอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห วีบวกได้ขนาดบวกขนาดนี้ได้แค่ A เหรอ รับไม่ได้ บวกขนาดนี้ได้แค่ A ได้ยังไงฮัลโหล มันผิดมาก อ่ะ เอาละครับผมสำหรับ part ที่สี่ก็อาจจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน แหมเล่นวีนี่สนุกจริงเลย สำหรับใครที่ชอบนะผมก็ฝากกด Like นะครับ กด Share กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทุกคน ส่วน part หน้านั้นเราจะไปเจอกับอะไรอีกนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปรอติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ